สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันนะฮะในการทำข้อสอบ PAT 1นะฮะในหัวข้อเรื่องเซตในวันนี้นะครับ วันนี้คือวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 นะฮะวันนี้มาลุยโจทย์ข้อนี้เขากำหนดให้ universe ครับ universal นะฮะ1 2 3 ไปเรื่อยๆจนถึง 10 นะครับนะ ตัวนี้นะครับ universal คืออะไรก็คือเป็นuniverse นะครับที่ใหญ่นะฮะขอบเขตใหญ่สุดนะครับใน การเขียนเซตเนี่ยนะครับ และให้ A และ B เป็น subset ของ U ก็คือว่า A ใน B สมาชิก A ใน B ต้องอยู่ใน U นั้นเป็น subset คือสิ่งย่อยที่อยู่เขาเรียกว่า sub นะครับ sub ก็คือย่อยถูกป่ะ โดย A intersect B เท่ากับนะครับ เซต1 2นะครับเท่านี้ปุ๊บออกมา ตามนี้ครับจงหาจำนวน สมาชิก A คูณ B นะครับก็คือเอาจำนวนสมาชิก A มาคูณกับ B แล้วก็ตอบนะฮะ วิธีทำที่ดีที่สุดก็คือ วาดแผนภาพเวนออยเลอร์ครับอย่างนี้ นะข้อนี้มีทั้งหมดกี่เซต ข้อนี้ง่ายครับมี2เซตครับถูกป่ะ มี2เซตไม่มี C มาเกี่ยวข้องดังนั้นช่องเกรดสีไม่ได้ใช้หรอกนะฮะ ผมก็จะวาดได้อย่างนี้แหละครับ นี้แล้วก็ นี้ ครับ ซึ่งสิ่งที่ลงได้เลย 100% ก็คือ A อะไรนะ A intersect B นะถ้าตัวนี้คือเซต A ตัวนี้คือเซต B เนี่ย A intersect B ตรงนี้ก็คือ1 9 ลงตรงนี้ได้ ทีนี้ A ลบ B ครับก็คือตรงนี้ นะครับ B ลบ A อยู่ตรงนี้เอามายูเนียนกัน2 3 4 5 8 10เนี่ยนะครับเราแบ่งออกนะครับ แล้วเขาก็ให้เงื่อนไขว่า universe ลบ A ก็คือส่วนนี้ครับ universe นะ universal เนี่ย ลบ A ออกไปแสดงว่าส่วนทั้งหมดนี้ นะส่วนทั้งหมดนี้ นะแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า3 5 7 9อยู่ใน B ครับ อยู่ใน B นะอยู่ใน B ทีนี้คุณดูดิ3มีครับ B เนี่ย 300% นะฮะ B เนี่ย 300% อันนี้ของ B นะครับ 300% 500% ถูกป่ะ6ไม่มีเนาะเนี่ยมี3 5เพราะฉะนั้น A เนี่ยคุณแค่หัก3กับ5ออกแสดงว่า A มีอะไรบ้าง2 4 8 10ถูกป่ะ จบแล้วครับ นะ2 4 8 10อันนี้ไม่ใช่ A นะฮะก็คือส่วนนี้ส่วนเนี้ยนะครับทีนี้สมาชิกเซต A มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6ถูกป่ะ แล้วก็ NA เนี่ยคูณกันกับ NB ครับ NA เท่าไหร่นะ NA เท่าไหร่ดูนะ NA Na มีกี่ตัว นี่ไง 1 2 3 4 5 6 มี 6 ตัว B มีกี่ตัว 1 2 3 4 มี 4 ตัว 6 คูณ 4 เป็น 24 ข้อนี้ตอบ 24 ครับ จบ ข้อนี้เป็นข้อสอบอัตนัยเวลาฝนคำตอบก็ 0 0 0 2 4.00 จบครับ